หมาอยู่นู่น อยู่เมืองไกล
มาเมืองนอกก็มี
อ้าวแล้วฟูจิดูอะไรเนี่ย
ฮะ
ฮะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรนะ
นา
ทุ่งนาเหรอ
ใช่เหรอ ใครสอนเนี่ย
ฟูจิ
ฟูจิบอกตัวเองมาทุ่งนา
เอา เอาดูทุ่งนาฟูจิสิเนี่ยนะ
รั้วรั้ว
เรือเออดูเขาเล่นเรือ
หนาวว่าฟูจิ ป้าบอกไม่ค่อยหนาว
หนาวเนาะ
นู่นมีเรือใบอ่ะฟูจิ
อันนี้ให้แม่ยกมือสองนิ้ว โน่นเห็นแม่ มือทางนู้น มือทางแม่
ชูให้เรือใบเหรอ
ให้แม่ ดูสองนิ้วให้แม่
ดูไอ้ดูไป ดูไอ้ดูไป
เอาหันหน้ามาเร็วแม่ถ่ายรูปแล้วเร็ว
ดูดูไว้แต่รูป
นี่แม่มาถ่าย นี่แม่มาถ่ายรูปด้วยแล้วเร็ว
ดูไว้แต่รูป
ฟูจิมาถ่ายรูปกับแม่สิ
นี่นี่ เร็ว จ้าเอ๋ <laughs> สามคนเลยเนาะ
โอ้โห
หนาวหนาวหนาว
มือแม่บัง หนาวไหมคราวเนี้ย บอกมาสิ หนาวไหม
หนาวไหม